รู้สึกเหมือนกับว่าดาบเนี่ยจะหันไปทางซ้ายนะฮะแล้วประตูกลไกเนี่ยมันก็จะซ่อนนะฮะนี่แบบนี้ฮะคุณผู้ชม งงไหมงงไหมมันจะเป็นในรูปแบบนี้นะฮะ โอเคฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ victorycast นั่นเองซึ่งวันนี้นะครับเราก็กลับกันมากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับเกม Minecraft กันนั่นเองซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลยนะสำหรับ Minecraft TikTok กันนะครับแล้ววันนี้นะฮะคุณผู้ชมผมตอบได้คำเดียวเลยผมว่าถือว่าเป็นอะไรที่ simple simple มากๆเลยนะฮะแต่ว่ามีระบบหนึ่งวงจรนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยนั่นเองมันจะเป็นยังไงคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับต่อจากคราวที่แล้วเลยนะฮะคุณผู้ชมซึ่งผมทำการสร้างฝั่งด้านซ้ายมือไปนะครับแต่ว่ารอบนี้นะครับเราจะมาดูฝั่งด้านขวามือกันบ้างนะฮะซึ่งจะมีทั้งหมดประมาณ5อย่างด้วยกันเหมือนเดิมเลยนะฮะนี่1 2 3 4 แล้วก็5กันนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูอันแรกกันเลยดีกว่านะครับซึ่งอันแรกนี้นะฮะถือว่าเป็นไฮไลท์มากๆเลยนะฮะสำหรับภายในคลิปนี้นะครับเพราะถือว่าเป็นระบบวงจรนะครับที่สามารถซ่อนสิ่งของหรือว่าประตูลับได้เลยนั่นเองอ๋อมันจะเป็นไงคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราเริ่มไปดูกันเลยฮะและก่อนเราจะไปเล่นกันนะครับสำหรับใครมาดูคลิปนี้มีคลิปแรกก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยไปตามคลิปใหม่ๆของเราด้วยนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้นะฮะผมทำการสร้างขึ้นมานะฮะเพื่อให้ผู้ชมเนี่ยลองนึกจินตนาการดูนะครับว่านี้น่ะถึงจะเป็นมุมมุมหนึ่งนะฮะที่อยู่ภายในบ้านของเราก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าทีนี้นะครับระบบของเรานะฮะคุณผู้ชมคือเราจะทำการทุบตรงนี้ออกนะฮะแล้วก็มีทางลงไปด้านล่างใต้ดินนั่นเองอ๋อ อันนี้เดี๋ยวเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะว่าแต่ว่าผมมาอยู่ใน Survival ได้ไงวะเนี่ยโอเคภายในกล่องนี้นะครับมีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายก่ายกองเลยนะครับมี frame นะฮะมีดาบนะครับแล้วก็มีที่ยิงนะฮะแล้วก็จะมีระบบ redstone นะฮะ2ระบบด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีไม้โอ๊กนะฮะมีโต๊ะ craft มีกล่อง chest นะฮะแล้วก็มีเตาเผากันนั่นเองนะครับโอเคอย่างแรกเลยนะฮะผมจะทำการทุบตรงนี้ก่อนซึ่งจริงๆแล้วนะฮะมันมีบันไดลิงด้วยถูกต้องไหมซึ่งในนี้นะฮะผมไม่ได้ทำการดึงมาเพราะผมทำการเจาะไปเรียบร้อยแล้วนะครับลองนึกสภาพว่าเราทำการสร้างประตูลับละกันนะฮะคุณผู้ชมอยู่ใต้บ้านของเราอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าประตูลับของเราเนี่ยมันจะทำการ control ด้วยกรอบรูปนั่นเองอ๋อ เพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมมันเลยมีกรอบรูปอยู่ภายในกล่อง chest นี้กันนะครับเราจะดึงของที่เป็นหลักๆออกมาก่อนเลยละกันนะฮะคุณผู้ชมโอเคอย่างแรกเลยนะฮะเรามาดูในเรื่องของระบบวงจรกันเลยดีกว่านะฮะเอามาแม่งทั้งหมดแล้วกัน <laughs> โอเคเอามาทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ผมทำการลบไปนะฮะเหมือนกับว่ากล่อง chest โอเคเข้ามานะครับอย่างแรกเลยนะฮะคุณผู้ชมให้เรามาทำการวางของที่เป็นจิปาถะก่อนละกันนะครับผมจะทำการวางในส่วนของเจ้าตัวกล่อง chest นะฮะวางไว้คู่แบบนี้นะครับแล้วก็วางเตาเผาไว้แบบนี้นะครับแล้วก็วางโต๊ะ craft ไว้แบบนี้ก็ได้นะฮะแต่ว่าโต๊ะ craft เนี่ยเราจะเว้นไว้ก่อนละกันนะครับหลังจากนั้นนะฮะตรงนี้ฮะคุณผู้ชมซึ่งมันจะถัดมาจากด้านหลังเลยนะฮะเราจะทำการใส่กรอบรูปไว้นะครับแล้วก็ระบบวงจรที่เราทำการเลือกมาเป็นทั้งหมด3ทางด้วยกันนะฮะจะเป็นในหน้าตาแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการกดปุ่มไปหนึ่งทีให้มันมีไฟอะไรประมาณนี้นะครับส่วนสีขาวนะฮะคุณผู้ชมเราจะทำการวางเป็นระบบ redstone แบบนี้นะฮะสีทองตรงนี้นะครับเราจะวางในส่วนของที่ยิงกันนะครับซึ่งที่ยิงอันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนเจ้าตัว stick นะฮะคุณผู้ชมก็คือเวลาเรายิงไปปุ๊บนะฮะมันจะทำการดูดไอเทมชิ้นนั้นกลับมาด้วยนะฮะไม่ใช่แค่ผลักไปเฉยๆอะไรประมาณนี้กันนั่นเองนะครับแล้วก็วางในส่วนเจ้าตัวโต๊ะขาไปนะฮะจะวางไว้ในรูปแบบนี้นะฮะหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการใส่เจ้าตัวดาบของเราไปเลยนะครับทีนี้นะฮะสิ่งหนึ่งเลยที่ผมเนี่ยยังมีปัญหาอยู่นะฮะแต่ถามว่าใช้งานได้ไหมสามารถใช้งานได้นะครับคือการหมุนรูปฮะคุณผู้ชมคือการหมุนรูปเนี่ยคือปกติแล้วผมอยากให้มันอยู่ในรูปแบบนี้ใช่ไหมก็คือดาบเนี่ยหันไปทางขวานะครับแล้วประตูกลไกเนี่ยก็จะทำงานนะฮะแต่ว่าทีนี้ฮะคุณผู้ชมรู้สึกเหมือนกับว่าดาบเนี่ยจะหันไปทางซ้ายนะฮะแล้วประตูกลไกเนี่ยมันก็จะซ่อนนะฮะนี่แบบนี้ฮะคุณผู้ชม งงไหมงงไหมมันจะเป็นในรูปแบบนี้นะฮะซึ่งจริงแล้วเราสามารถหมุนได้อีกทางหนึ่งนะฮะก็คือเป็นแนวตั้งนะครับแต่เกิดมันหมุนไปทางขวาปุ๊บเมื่อไหร่นะฮะเหมือนกับว่าประตูเนี่ยมันก็จะเปิดขึ้นในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับ จริงๆแล้วผมคิดว่าถ้าเกิดใครที่แบบเข้ามาภายในบ้านเราเขาอาจจะไม่ทำการสังเกตเจ้าตัวดาบก็เป็นไปได้นะฮะหรือว่าจะตั้งเป็นแนวตั้งในรูปแบบนี้นะฮะมันก็ถือว่าซ่อนเหมือนกันนะคุณผู้ชมพอเราไม่มีใครแล้วนะฮะเราก็ทำการเปิดประตูลับของเรานะฮะแล้วก็ลงมาข้างล่างได้เลยนั่นเอง นี่คือระบบแรกของเรานะฮะคุณผู้ชมต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูระบบที่2กันเลยดีกว่านะครับซึ่งระบบที่2เนี่ยนะถือว่าเป็นอะไรที่ simple สุดๆเลยนะฮะคุณผู้ชมถือว่าเป็น simple ที่สุดแล้วแหละนะฮะสำหรับภายในคลิปนี้นะครับนั่นก็คือ bell นั่นเองนะฮะ bell นี้ที่นี้ก็คือกระดิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะทำการสร้าง time machine นะฮะดูเหมือนกับว่าผมจะลืมไอเทมอยู่2อย่างนะฮะคุณผู้ชมอย่างแรกเลยนะครับที่ผมเนี่ยได้ทำการลืมมานะฮะคุณผู้ชม อย่างแรกเลยก็คือ flame นะฮะอย่างที่2ก็คือนาฬิกานะครับผมจะทำการสร้างห้อง time machine กันนั่นเองนะครับซึ่งหลักๆของเรานะฮะคุณผู้ชมก็จะมีในส่วนของ2อย่างนี้นะครับแล้วก็จะมี bell นะฮะมีไม้โอ๊กนะครับแล้วก็จะมีเป็นแผ่นไม้อะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะครับอย่างแรกเลยให้เราทำการวางไม้ไปทั้งหมด3ชั้นก่อนนะฮะคุณผู้ชมนี่วางไว้ในรูปแบบนี้นะครับแล้วก็ทุบตรงกลางออกนะครับแล้วก็เอา bell มาวางไว้นะฮะเราสามารถทำการตีระฆังได้ในรูปแบบนี้นะครับหลังจากนั้นนะฮะคุณผู้ชมเราจะใช้แผ่นแบบนี้ฮะคุณผู้ชมเพื่อทำการสร้างให้มันขึ้นไปนะฮะและให้มันปิดในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับ1ที2ทีเดี๋ยวกันนะคุณผู้ชม อันนี้ปุ๊บโอเคแล้วก็อันนี้อ่ะฮะแล้วก็ด้านหลังนะฮะคุณผู้ชมอย่าลืมนะฮะเราต้องการสร้างไว้ทั้งหมด3ด้านเลยนะฮะซ้ายขวานะฮะแล้วก็ด้านหลังกันนั่นเองนะครับด้านหน้านะฮะเราก็ทำการใส่กรอบรูปไปนะฮะเป็นนาฬิกาในรูปแบบนี้นะฮะนี่อารมณ์มันเหมือนกับว่าจะเป็นนาฬิกาก็ได้นะฮะหรือว่าจะเป็น time machine ก็ได้นะแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดเป็น time machine เนี่ยมันน่าจะไม่ค่อยตรงโจทย์สำหรับเจ้าตัวไอเทมชิ้นนี้สักเท่าไหร่นะฮะให้ตั้งเป็นนาฬิกาเหมือนนะพวกเก่าๆที่แบบว่ามันจะส่ายไปส่ายมาเวลามันครบเวลาอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะฮะ ก็ถือว่าสามารถทำได้ด้วยเช่นกันนะครับต่อไปนะฮะอันที่3ของเราฮะคุณผู้ชมอันที่3นี้นะฮะผมจะให้คุณผู้ชมลองนึกสภาพว่า มันเป็นประตูเลเซอร์ละกันนะฮะซึ่งอันนี้นะถือว่าเป็นอะไรที่โคตร basic มากๆเลยและผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเราจะใช้ส่วนเจ้าตัว beacon อันหลักเลยนะฮะแล้วก็จะใช้เจ้าตัวบล็อก iron นะฮะซึ่งจริงๆแล้วนะบล็อก iron เนี่ยถามว่าจำเป็นไหมไม่จำเป็นเลยนะฮะคุณผู้ชมเราสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างนะฮะที่เกี่ยวข้องกับเจ้าตัว beacon นี้นะฮะอาจจะเป็น iron นะครับหรือว่าจะเป็นทอง diamond เลมนองนี้นะฮะก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันแต่ว่าผมเนี่ยทำการดึงเจ้าตัว iron ออกมานะครับแล้วก็จะเป็นบล็อกสีนะฮะคุณผู้ชมซึ่งอันนี้จะเป็นกระจกสีสีแดงกันนั่นเองนะครับอย่างแรกเลยนะฮะเราก็ทำการกำหนดจุดก่อนนะฮะซึ่งตอนนี้นะผมได้ทำการวางเจ้าตัว iron ไว้ข้างล่างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเพื่อให้เราไม่เสียเวลามากจนเกินไปนะครับแล้วก็ทำการวางนะฮะในส่วนเจ้าตัวโซล่านะฮะหรือว่าเจ้าตัว beacon มานั่นเองนะฮะแต่คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นไหมฮะว่ามันไม่มีแสงอะไรพุ่งขึ้นมานะฮะเพราะเนื่องจากว่ามี iron เนี่ยปิดบังมันอยู่ด้านบนกันนั่นเองเราต้องทำการทุบมันออกนะฮะนี่พอทุบออกปุ๊บมันจะเป็นในรูปแบบนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็ใส่สีแดงเข้าไปนะฮะว้าวพอใส่สีแดงไปปุ๊บนะฮะคุณผู้ชมสีมันจะเปลี่ยนนะฮะเป็นสีแดงในรูปแบบนี้กันนั่นเองนะฮะแต่ใครกลัวที่แบบว่าเอ้ยมันไม่เนียนเลยพี่เพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมเรามีวิธีหนึ่งนะครับก็คือการที่เราทำการวางลงไปข้างล่างทีหนึ่งนะฮะนี่แบบนี้นะครับใส่สีแดงไปแบบนี้นะฮะ ก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมถ้าเกิดสมมุติว่าผมใส่ในส่วนของกระจกได้ไหมอันนี้เป็นกระจกแบบ normal normal เลยนะฮะคุณผู้ชมไม่มีสีอะไรนะฮะก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันนะฮะถือว่าเป็นประตูเลเซอร์ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับและข้างๆนะฮะเราอาจจะทำการใส่ในส่วนของเจ้าตัวที่มันเป็นโครงโซ่แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะให้มันดูแบบว่ามีมิติหน่อยแรมนองนี้นะฮะให้มันดูน่ากลัวน่ากลัวนะครับที่แบบว่าต้องผ่านประตูนี้เท่านั้นเลยประมาณนี้นะฮะก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะสำหรับอันที่3นี้นะครับต่อไปครับคุณผู้ชมอันที่4ของเรานะฮะซึ่งอันที่4นี้นะครับผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยลองนึกสภาพว่าคุณผู้ชมอยู่ภายในหอพักคนเดียวนะฮะแล้วคุณผู้ชมเนี่ยมีพื้นที่ที่จำกัดมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะวันนี้เนี่ยเราเลยมาทำการสร้างห้องนี้ออกมานะครับเพื่อทำการสร้างที่นอนนะฮะที่มีพื้นที่จำกัดมากๆเลยซึ่งพื้นที่ที่ผมได้บอกว่าจำกัดมากๆเลยในที่นี้นะฮะคุณผู้ชมมันมีขนาดแค่1คูณ3นะฮะหรือว่า3คูณ1นี่แหละนะฮะมันต้อง1คูณ3สิฮะคุณผู้ชมเพราะว่ามันกว้าง3นะฮะแต่ว่ามีความยาวแค่1เท่านั้นนะฮะเอ๊ะหรือว่ามันยังไงวะ <laughs> ผมรู้สึกว่าผมเริ่มอธิบายแล้วงงเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมซึ่งมาในกล่องนี้นะฮะหลักๆเลยก็คือเตียงนอนนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของบันไดนะครับแล้วก็จะมีเป็นแผ่นไม้นะฮะหรือประตูกลไกกันนั่นเองนะครับแล้วก็มีโต๊ะคราฟนะครับแล้วก็จะมีในส่วนพวกอุปกรณ์หนังสือนะฮะแล้วก็มีบันไดนะครับแล้วก็อันนี้ผมจะเรียกมันว่า บล็อก store ละกันนะฮะจะได้ง่ายๆดีนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของไฟด้วยนั่นเองนะครับวิธีการสร้างของเรานะฮะคุณผู้ชมอย่างแรกเลยนะครับเราจะทำการวางในส่วนเจ้าตัว store นะฮะขึ้นไป2ในรูปแบบนี้นะครับแล้วก็วางบันไดขึ้นไป2ในรูปแบบนี้นะครับหลังจากนั้นนะฮะด้านซ้ายมือด้านล่างสุดเลยนะครับเราจะทำการวางถึงตัวโต๊ะครับนะครับแล้วก็จะวางในส่วนเจ้าตัวบันได นะฮะเดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมโอเค วางบันไดขึ้นมาในรูปแบบนี้นะครับชั้นนี้นะฮะเราจะทำการวางในส่วนของไฟไปนะฮะให้มันดูแบบสวยงามสวยงามหน่อยนึงอะไรมานี้นะฮะเราจะได้มีแสงสว่างภายในห้องนั่นเองนะครับ เดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมรู้สึกว่าผมจะมีปัญหาโอเคได้เรียบร้อยแล้วฮะคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับเราก็เสร็จด้านซ้ายมือไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้านขวามือนะครับเราอาจจะทำการวางอันนี้ลงไป1อันนะครับแล้วก็วางหนังสือไปนะฮะโอ้โคตร simple เลยคุณผู้ชมอะไรมันจะ simple ในรูปแบบนี้นะครับแล้วก็วางแบบนี้ไปก็ได้นะครับเรามาลองดูซิคุณผู้ชมว่าเราสามารถวางเตียงนอนได้ไหมนะฮะ ถ้าเกิดสมมติว่าผมวางเตียงนอนใช่ไหมผมอาจจะต้องวางยื่นแบบนี้หรือเปล่าเดี๋ยวกันนะคุณผู้ชมวางแบบนี้ใช่ไหม วางแบบนี้อ่ะฮะแล้วก็วางเตียงนอนนะฮะวางเตียงนอนได้ไหมคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่าตอนนี้นะครับเราน่าจะมีปัญหาว่าเราไม่สามารถทำการวางเตียงนอนได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้แผ่นละฮะคุณผู้ชม ก็น่าจะสามารถใช้งานแผ่นได้นะฮะแผ่นเราสามารถวางไว้ตรงไหนอะคุณผู้ชมตรงนี้เหรออู้ได้เลยนี่เนี่ยคุณผู้ชมไหนเราลองวางซิคุณผู้ชมโอ้ shit <laughs> สามารถวางได้นะคุณผู้ชมโอเคโอเคถ้าเกิดตรงนี้ได้ไหมอย่างนี้ก็ได้นะครับเราสามารถทุบออกได้ปะแล้วก็ใส่แค่นี้พอคุณผู้ชมได้ไหม นี่มันต้องแบบนี้นะฮะมันจะดูแบบเรียวๆดีนะครับอันนี้เราก็วางขึ้นมานะฮะคุณผู้ชมเพื่อทำการบ่งบอกนะฮะว่าพื้นที่เราเนี่ยมีจำกัดมากๆเลยอะไรประมาณนี้นั่นเองนะฮะโอเคแล้วก็ขึ้นมา1ชั้นนะครับแล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมโอเคแล้วก็วางขึ้นไป1ชั้นนะฮะอึ๊บอย่างนี้ ก็ได้เหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชมแล้วก็ด้านนี้1นะฮะโอเคแล้วก็ตรงนี้2โอเคฮะแล้วก็ตรงนี้นะฮะ3นะครับโอเคเพียงแค่นี้เองครับคุณผู้ชมเราก็สามารถได้พื้นที่นะฮะตามที่เราได้มี budget ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับต่อมาคุณผู้ชมอันสุดท้ายของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะนั่นก็คืออันที่5นั่นเองซึ่งอันที่5นี้นะฮะผมขอดูก่อนว่าผมจะทำอะไรวะ <laughs> โอเคอันที่5นี้นะฮะเราจะทำการสร้างในส่วนของเตาปิ้งย่างนะฮะคุณผู้ชมที่อยู่นอกสถานที่นะครับเรียกง่ายว่าอยู่กลางแจ้งอะไรประมาณนี้แหละฮะคุณผู้ชมหลักๆเลยนะครับเราจะมีถึงเจ้าตัว smoker นะฮะแต่ว่าเราจะไม่ใช้ smoker นะฮะแต่ว่าเราต้องเอาใช้ smoker อีกทีหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะใช้เจ้าตัวที่มันเป็นโครง iron นะฮะคุณผู้ชมแล้วก็บล็อก iron นะครับแล้วก็จะเป็นแผ่นประตูกลไก iron นะครับแล้วก็จะมีแคมป์ไฟนะครับแล้วจะมีประตูกลไกนะฮะมากมายหลายอย่างเลยนั่นเองนะครับอย่างแรกเลยนะครับให้เราทำการเจาะพื้นก่อนเลยฮะคุณผู้ชมซึ่งพื้นของเราภายในรอบนี้นะฮะถือว่าเป็นเลขคู่นะฮะเป็นอะไรที่แบบว่าดีมากๆเลยนะครับเจาะพื้นเพื่อทำการวางในส่วนเจ้าตัวแคมป์ไฟนะฮะเดี๋ยวกันนะคุณผู้ชมผมว่าผมน่าจะวางลึกเกินไปนะครับ วางแคมป์ไฟไว้ในรูปแบบนี้นะฮะส่วนตรงพื้นนี้เราวางอะไรฮะเราก็ทำการวางในส่วนเจ้าตัว smoker นะครับให้มันดูเหมือนกับว่าเฮ้ยตอนนี้นะมันมีควันออกมาจากเจ้าตัวบล็อก smoker นะฮะแต่ถามว่าเราสามารถใช้งานได้ไหมจริงๆแล้วเนี่ยบล็อก smoker เนี่ยมันก็เหมือนบล็อกเตาเผาปกติทั่วไปเลยนะแต่ว่ามันไม่มีควันนั่นเองเราเลยต้องใช้ตัวแคมป์ไฟเนี่ยช่วยด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ด้านซ้ายด้านขวานะฮะวางโครงเหล็กขึ้นไปนะฮะขึ้นไปสักประมาณ3นะฮะ1 2นะฮะแล้วก็3นะฮะรู้สึกว่า3น่าจะยาวเกินไปนะคุณผู้ชมเอาแค่ประมาณ2แล้วกันนะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะใช้เป็นเจ้าตัวประตูกลไกที่เป็น iron นะครับวางไว้ในรูปแบบนี้นะครับโอเคแล้วก็แบบนี้นะครับว้า สุดยอดไปเลยฮะคุณผู้ชมนี่สิฮะคุณผู้ชมถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับนี่มีแสงดูข้างล่างด้วยนะฮะว่าด้านล่างเนี่ยเขาทำกันยังไงนะฮะถึงมี smoker ออกมาในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็เอาอันนี้นะฮะมาปิดไว้นะฮะกรณีที่แบบว่าหลายๆคนอาจจะไม่ชอบลายของเจ้าตัว smoker นะครับก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันนะฮะหรือว่าจะปิดด้านบนอีกนะฮะถามว่าทำได้ไหมจริงๆแล้วมันก็สามารถทำได้ด้วยนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเราปิดด้านบนผมว่ามันอาจจะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะฮะเราต้องเปิดอย่างนี้เหรอฮะคุณผู้ชมทำไมผมใช้งานไม่ได้วะฮัลโหล อ๋อนี่ไงโอเคถ้าเกิดอย่างนั้นผมวางแบบนี้ได้ไหมโอเคแล้วก็วางแบบนี้นะฮะนี่ให้มันมีตะแกรงด้วยแบบนี้นะฮะเหตุผลที่เราต้องมีตะแกรงเพื่ออะไรฮะคุณผู้ชมเพราะว่าเราจะได้ป้องกันนะฮะสำหรับใครที่แบบมือบอลเลมนองนี้นะครับป้องกันว่าเอ้ยอย่าเพิ่งเข้ามาใกล้นะตอนนี้กำลังทำความร้อนอยู่อะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งเราก็สามารถทำการจินตนาการได้ในรูปแบบนั้นเลยนะฮะมันเป็นเหมือนกับห้องลมควันเลยนะคุณผู้ชมแต่ถ้าเราเปิดออกมานะฮะก็มีควันออกมาอะไรประมาณนี้กันนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับแล้วก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชมสำหรับ 5 อย่างนะฮะที่เราได้มารีวิวกันภายในวันนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วนะฮะคุณผู้ชมเรามีอีกหลายๆอย่างที่น่าสนใจมากๆเลยอยากมานำเสนอคุณผู้ชมทุกท่านกันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้เราด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมได้ไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถทำการกดกระดิ่งในช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยก็วันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย